นทุกคนทุกคนนี่ขาหมูอร่อยมากหอมเครื่องเทศจนแบบเกลี้ยงเลยครับราบเป็นหน้ากลองเลยทุกคนน้ำจิ้มนี่อร่อยมากเข้มข้นทุกคนแต่ขอเข้ามาเพิ่มหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะพอดีอยู่แล้วจริงๆมันพอดีของมันนั่นแหละเพียงแต่เราจัดจ้านก็เลยเพิ่มทีนี้มาดูขาหมูกันทุกคนดูสิ นะใครชอบแบบมีมันหน่อยๆนะฮะแต่เราก็จะแบบว่า เนื้อเนื้อนะทุกคน นี่จะดูหน้าตาสิทุกคน กะเพราสาขาสองแชทวันนะจ๊ะ นะฮะฝากติดตามด้วยจ้ะทุกคนเราจะเอาของอร่อยมาฝากของน่าสนใจของดีนะจ๊ะไม่ดีเราไม่ลงนะจ๊ะช่องนี้นะจ๊ะทุกคนนะครับฝากขอบคุณที่ติดตามจ้านะฮะ บอกต่อสิ่งดีๆให้กันนะจ๊ะตรงนี้จะเป็นออกการไฟฟ้า การไฟฟ้าแล้วก็จะมีบับเบิลบราวน์อยู่ข้างหน้าด้วยเป็นพวกชานงชานมอลังการมากน่าทานมากเราสั่งเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเอานะทุกคน นะทุกคน ดูกินนี่ ดูสิทุกคน ดูน้ำจิ้มสิน้ำ น้ำหมูเอ่อน้ำมันเอ่อข้าวมันไก่ทุกคน นะอ๋อเมื่อกี้เราทาน กระเทียมน้อยไปเนาะพูดถึงเนาะมัวแต่อร่อยอยู่กับข้าวขาหมูจริงๆกระเทียมตามลูกต่อลูกคำต่อคำเลยนะจ๊ะทุกคน อืม อันนี้เมื่อกี้หอมเครื่องเทศอันนี้ก็ยิ่งกว่า อืมมันพอดีอะกลมกล่อมเต้าเจี้ยวดูดิทุกคนเข้มข้นมากเอกลักษณ์เนาะอย่างเงี้ย อืม อืมอืมมันต้องมีนี้ด้วย นะ แต่เราก็จะอาจจะใส่หน่อยหนึ่ง นะ จริงๆต้องเทลงไปใช่ไหม อร่อยทุกคน อร่อยมากเนี่ยดูสิ อืม อืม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  เนื้อไข่นุ่มทุกคน ดูน้ำซุปสิ อืม ดูน้ำซุปสิทุกคน เลิศมาก อืมอร่อยทุกคนเอ้ย อืมน้ำซุปก็หอม น้ำซุปหอมอร่อยทุกคนกลมกล่อม อืม เห็นไหมบอกแล้ว อะไรไม่อร่อยเราไม่ลงเราไม่ถ่ายลงให้นะคะ ตรงนี้อยู่ตรงแถวป่าหวายมาจาก เจ อาร์ ดี Grand เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอค่ายวชิราลงกรณ์เนาะเลียบมาถนนตรงนี้มันเป็นถนนชนบทไหมอะแล้วก็เป็นการไฟฟ้าเนี่ยฮะการไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เห็นไหมเป็นป้ายป้ายทุกคนเนี่ยนะทุกคน อร่อยมาก อืมเราไม่ต้องถ่ายตัวเองเนาะ อืม อร่อย อืม ดูสิ นุ่ม แล้วก็ข้าวกำลังดีอ่ะไม่แฉะเกิน นะร่วนๆอืมอร่อย อืม ป้อน อืม บางคนบอกว่าแล้วไปกินมาอร่อยไหมทุกที่ อร่อยทุกที่จ้ะ เอกลักษณ์คนละแบบนะจ๊ะ แต่อันนี้สุดๆนะคะ เมื่อวานอีกที่หนึ่งนั่นก็ก็ยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะฮะ แต่คนละแนว คนละแนว ก็มันเทียบกันไม่ได้ไง อืม อืม มันอร่อยอ่ะ อืม อันนี้อร่อยมาก เมื่อวานก็อร่อยมาก แต่กะเพราเนี่ย ร้านกะเพรามันมีหลายเมนูไง แต่เมื่อวานแค่เมนูเดียว เฉพาะขาหมู อืม อันนี้ต้อง ต้องบอกต่อ อืม อร่อยมาก ทุกคนดูสิน้ำซุปมีเห็ดหอมอย่างเงี้ย อืม คุณภาพมากเลยอ่ะ ดูสิ อืม สาขาหนึ่งอยู่ที่แซดวันนะคะ ตลาดแซดวัน ลพบุรีจ้ะ อืม ป้อน อืม อร่อยมากเลย อืม อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆนะจ๊ะ วิจ๋า อืม แล้วออกไปตรงเนี้ย ก็จะเป็นบ้านไม้คาเฟ่ทุกคน นะ เลยไปหน่อยนึงเดี๋ยวจะไปคาเฟ่ แล้วก็แวะบับเบิ้ลบราวน์ตรงนี้ เนี่ยรถเหลืองๆอะนะ รับชานม อืม อร่อยจริงๆ จะให้พูดยังไง ทำยังไงดีอะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราโพสต์ก่อนเนาะ